ครับขออนุญาตไปตัว S ตัวที่2นะครับคือเรื่อง Social Media and Communication Professionalism คือความเป็นมืออาชีพเป็นวิชาชีพนะครับในการสื่อสารนะครับโดยเฉพาะใน Social Media ในส่วนนี้จริงๆแล้วเชื่อมโยงกับเรื่อง Security Privacy นิดหน่อยถ้าเกิดว่าข้อมูลที่เราจะมาเอาไปโพสต์ใน Social Media มีข้อมูลส่วนบุคคล แต่คำว่า professionalism หรือความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันมีความหมายที่กว้างกว่าเรื่องเพียง privacy security นะครับยกตัวอย่างเช่นบุคลากรไปโพสต์อะไรก็ตามออนไลน์เนี่ย มันมีทั้งสิ่งที่เป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่มันก็จะมีทั้งสิ่งที่เป็นผลกระทบ แล้วอาจจะถูกมองว่ามีความไม่เป็นมืออาชีพในการทำหน้าที่ได้แล้วผลนั้นก็มักจะสะท้อนกลับมาที่ตัวบุคลากรเองได้สะท้อนต่อภาพลักษณ์องค์กรได้เช่นกัน โจทย์ท้าทายคือจะจัดการเรื่อง Social Media นะครับเรื่องการสื่อสารรวมทั้ง balance กับเรื่องสิทธิส่วนบุคคลอย่างไรนะครับก็เราถือว่ายุคนี้สื่อ Social Media เป็นสิ่งที่ต้องทำถ้าไม่มีการจัดการที่เหมาะสมเนี่ย ผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจจะผิดจริยธรรมนะครับไม่เหมาะสมกับวิชาชีพได้เพราะฉะนั้นการจัดการขององค์กรก็เลยมีความสำคัญเลยเป็นที่มาที่เราบรรจุเรื่อง Social Media เนี่ยเข้าไป ในส่วนนี้นะครับกระบวนการที่เขียนไว้ในมาตรฐานเราจะบอกว่า สถานพยาบาลเนี่ยควรจะมีนโยบายแล้วในทางปฏิบัติในเรื่องการใช้งานสื่อ Social Media ที่เหมาะสมของบุคลากรนะครับ ทั้งบุคลากรนั้นก็คือบุคลากรที่มีสภาวิชาชีพกำกับแล้วก็บุคลากรทั่วไปเช่นเป็นเวรเปลเป็นรปภ.เนี่ยการใช้งาน Social Media มีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อองค์กรได้ทั้งนั้น ถ้าเป็นไปได้องค์กรควรจะมีแนวทางเบื้องต้นว่าบุคลากรจะใช้งาน Social Media ในขอบเขตที่เกี่ยวข้องกับงานเนี่ยได้อย่างไรแค่ไหนนะครับ โดยอาจจะนำแนวทางปฏิบัติที่เป็น best practice อยู่แล้วมาปรับใช้แล้วก็อย่าลืมสื่อสาร แนวทางปฏิบัติเหล่านี้ให้กับคนในองค์กรรับทราบแล้วก็เข้าใจที่มาที่ไป ตัวอย่างของ best practice ของการใช้งาน Social Media ของบุคลากรทางการแพทย์นะครับผมเคยได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติให้ไปรีวิว guideline จากต่างประเทศแล้วก็เอามารวบรวมเขียนและประกาศในราชกิจจานุเบกษาตามลิงก์ที่เห็นในสไลด์นะครับแต่ว่าสิ่งนี้จริงๆแล้วต้องเรียนว่าเป็นแค่แนวทางเบื้องต้นแล้วก็สิ่งที่ผมรีวิวมาจากต่างประเทศเนี่ยมีหลักอยู่หลายหลักมาก คงไม่จำเป็นที่จะต้องเอาหลักทุกหลักมาปรับใช้ในบริบทขององค์กรในโรงพยาบาลตัวเองเสมอไป หลายๆครั้งบางหลักเป็นหลักเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้มีความสำคัญยิ่งยวดอาจจะคำนึงถึงเฉพาะหลักที่สำคัญเลือกมาเฉพาะอันที่เหมาะสมเอามาเป็นแนวทางที่ปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทและวัฒนธรรมองค์กรของตัวเองนะครับ กระบวนการเนี่ยจริงๆแล้วเราคำนึงถึงว่าแนวทางปฏิบัติอย่างน้อยนะครับควรจะคำนึงถึงประเด็นเรื่องเชื่อมโยงกับจริยธรรมวิชาชีพสำหรับบุคลากรที่มีสภาวิชาชีพกำกับมันเชื่อมโยงกับจริยธรรมอยู่แล้วเมื่อกี้ตัวอย่างเรื่อง privacy เป็นตัวอย่างหนึ่งว่ามันเชื่อมโยงกับจริยธรรมในการรักษาความลับของผู้ป่วย การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หลีกเลี่ยง cyberbullying ยุคนี้สำคัญนะครับก็ถ้าแตะประเด็นนี้ได้ว่านโยบายขององค์กรในการใช้งาน Social Media ของบุคลากรต้องระมัดระวังสิ่งเหล่านี้อย่างไร จะต้องวางตัวนะครับอย่างไรคือ appropriate conduct คำนึงถึงความปลอดภัย ของผู้ป่วยนะครับและของบุคคลอื่นแล้วก็ privacy ของบุคคลอื่นด้วยนะครับแล้วก็ระวังเรื่องการโฆษณา โฆษณาตัวเองโฆษณาวิชาชีพนะครับโฆษณาคลินิกสถานพยาบาลที่อาจจะมีประเด็นทางกฎหมายได้ รวมทั้งการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยนะครับการแชร์ข้อมูลต่อๆกันใน Social Media เนี่ยมันมีข่าวปลอมมันมีความรู้ผิดๆอยู่เยอะก็ต้องระมัดระวังเช่นแพทย์ไปแชร์ต่อความรู้ที่ไม่เหมาะสมแล้วทำให้คนไข้หลงผิดแล้วเกิดอันตรายเกิดโทษต่อสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับรวมทั้งถ้าเกิดว่าเราจะอนุญาตให้บุคลากรทางการแพทย์รับปรึกษาที่เกี่ยวข้องทางผ่านทาง Social Media เราจะมีขอบเขตในการดูแลเพื่อระมัดระวังความเสี่ยงอย่างไรสิ่งนี้คือสิ่งที่องค์กรต้องคุยกันภายในแล้วก็เซตมาเป็น มาตรฐานภายในหรือแนวทางปฏิบัติภายในขององค์กรซึ่งแต่ละองค์กรอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้นะครับรวมทั้งอีกกระบวนการหนึ่งที่ยุคนี้เจอเยอะนะครับคือดราม่าที่อยู่ใน Social Media บางทีเราจะเรียกเป็น crisis ใน Social Media สิ่งเหล่านี้ถ้าสถานพยาบาลมีวิธีการเฝ้าระวังและจัดการ อย่างเหมาะสมนะครับก็อาจจะทำให้ลดผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อองค์กรต่อบุคลากรหรือต่อผู้ป่วยได้ ผมเชื่อว่าในยุคนี้ทุกโรงพยาบาลต้องปรับตัวนะครับแล้วก็เรามีความท้าทายเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราต้องทนรับคำวิจารณ์ แต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และอยู่กับมันนะครับแล้วก็มีการจัดการที่เหมาะสมการจัดการที่เหมาะสมอาจจะไม่ได้หมายถึงไปให้เขาลบคำวิจารณ์เสมอไปแต่อาจจะหมายถึงการที่เราต้องคำนึงถึงว่าเรื่องนี้ควรจะจัดการชี้แจงขอโทษเรื่องไหนควรจะปฏิเสธเรื่องไหนควรจะอยู่เงียบๆนิ่งๆแล้วก็ปล่อยให้มันเงียบไปเป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องการการเรียนรู้และการปรับตัวก็เป็นบริบทที่อยากให้องค์กรไปลองเซตระบบกันดูนะครับรวมทั้งแนวทางการวัดว่าการดำเนินการเหล่านี้มีความเหมาะสมแค่ไหนก็คือเช่นดูว่ามีแนวทางปฏิบัติในเรื่อง Social Media ในองค์กรบ้างหรือเปล่านะครับ แนวทางนั้นเหมาะสมไหมนะครับแล้วก็มีสัดส่วนของบุคลากรที่ตระหนักเรื่อง guideline เหล่านี้อย่างไรเกิดเหตุการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับ Social Media แล้วส่งผลกระทบต่อบุคลากรนะครับหรือองค์กรนะครับที่ป้องกันได้บ้างนะครับและสิ่งเหล่านี้จะได้เป็นองค์การเป็นการเรียนรู้ต่อไป สิ่งที่ท้าทายนะฮะและเป็น pitfall ในการจัดการในข้อนี้ก็คือว่าบางครั้งเนี่ยทางปฏิบัติไม่สอดคล้องกับบริบทองค์กรนะฮะเช่นผมยกตัวอย่างคือ copy มาตรฐานที่เป็น best practice ที่ผมทำให้สชเนี่ยทั้งหมดนะครับแล้วเอามาทั้งหมดเลยโดยที่คนในองค์กรก็อ่านแล้วก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันเยอะเกินไปซับซ้อนเกินไปก็ยกเฉพาะอันที่เหมาะสมและสำคัญในสายตาองค์กรนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่องค์กรต้องพิจารณาเองรวมทั้งแนวทางปฏิบัติเนี่ย ต้องระมัดระวังว่าคงไม่ใช่เป็นการห้ามบุคลากร ของโรงพยาบาลใช้ Social Media ตลอดทุกกรณีมันจะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าจะจำกัดเพียงใดหรือจะมีเงื่อนไขอย่างไรในการใช้งานที่เหมาะสมตรงนี้เป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับและคำนึงถึงสิทธิของบุคลากรด้วย แล้วก็ต้องเข้าใจนะฮะว่าธรรมชาติของสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยบางครั้งการที่เราไปกำจัด คำวิจารณ์การไปลบการไป โต้เถียง defend เนี่ยบางครั้งส่งผลเสียมากกว่าผลดีทั้งต่อบุคลากรและต่อองค์กรนะครับก็ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ด้วย แล้วก็อย่าเน้นแต่เรื่องถ่ายภาพในโรงพยาบาล ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้มองมันเป็นสิทธิของบุคลากรนะครับ มันเป็น สิ่งที่แล้วแต่ว่าองค์กรจะเซตขอบเขตให้ทำได้หรือไม่เพียงใด แต่ถ้าจะทำเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ แต่ก็ต้องจัดการอย่างเหมาะสมนะครับ เราไม่อ้างเรื่อง privacy ของบุคลากรมาเป็นข้ออ้างของการห้ามถ่ายภาพในโรงพยาบาลนะครับ อย่าเข้าใจผิด สุดท้ายก็คือมีการเฝ้าระวังติดตามแก้ไขปัญหาในสื่อสังคมออนไลน์ อย่างเหมาะสมทันท่วงที ถ้าทำไม่ทันท่วงทีมันก็จะช้าไป แล้วก็ ยุคนี้อะไรก็ต้องเร็วนะครับใน Social Media ผลลัพธ์ที่เกิดที่พึงประสงค์นะครับ เราหวังว่าบุคลากรใช้ Social Media อย่างเหมาะสม และรับผิดชอบทุกฝ่ายตระหนักนะครับ แล้วก็เคารพในสิทธิ แล้วก็ จุดยืนมุมมองที่อาจจะแตกต่างกันคนไข้กับเราอาจจะมองคนละมุมกันนะครับ เราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ถึงจะเข้าถึงได้ ในขณะเดียวกันการจัดการ crisis นะครับใน Social Media เนี่ย ก็หวังว่าจะถ้าเรามีจัดการที่เป็นระบบ จะเพิ่มโอกาสที่จะเกิด positive outcome ทั้งต่อโรงพยาบาล แล้วก็ต่อ ผู้ป่วยได้ด้วยนะครับ ผมแถมนิดนึงนะครับก็คือว่าในการ manage crisis เนี่ย อีกมิติหนึ่งของ crisis คือไม่ใช่เป็นดราม่าใน Social Media โดยตรง แต่เป็นภาวะ crisis เช่นสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ เรามีสถานการณ์ที่มีวิกฤต การสื่อสารในภาวะวิกฤต บางครั้งจำเป็น การสื่อสารเหล่านี้มันมีศาสตร์ของมันอยู่นะครับ ผมคงไปเร็วๆ ที่จะบอกว่าจริงๆ มันมีมาตรฐานอย่าง CDC ออกมาตรฐานของการสื่อสารในภาวะวิกฤตอยู่นะครับ หลักสำคัญของมันมีเรื่องความเร็ว มีเรื่องความการ trust แล้วก็สื่อสารอย่างมีความน่าเชื่อถือนะครับ สิ่งสำคัญเน้น keyword คือต้องสื่อสารอย่างไว้ใจได้ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือ มีความ credible นะครับ แล้วก็ต้องแสดงออกถึงความเข้าอกเข้าใจผู้รับสารนะครับ มันมีแนวทางในการสื่อสารที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ผมขออนุญาตตรงนี้เป็นเรื่องที่ไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็เป็นโจทย์ของการจัดการ crisis ขององค์กรในการสื่อสารเองได้นะครับสิ่งสำคัญที่ต้องระมัดระวังคืออย่าให้มีความสับสน และทำให้คนรู้สึกไม่เชื่อถือการสื่อสารขององค์กรในภาวะวิกฤต เพราะว่าเราต้องการความร่วมมือและความเข้าใจของผู้รับสาร ถ้าเราจัดการการสื่อสารอย่างสับสน หรือสื่อสารแล้วเขาไม่เชื่อใจว่าเราพูดความจริง เขากังวลว่าเราจะปกปิดอะไรบางอย่างนะครับหรือพูดไม่จริงเนี่ยผลกระทบต่อความร่วมมือมันก็เกิดขึ้นได้ ผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของบุคลากรก็เกิดขึ้นได้ สิ่งนี้การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ให้ความเชื่อมั่นไว้ใจนะครับมีความสำคัญนะครับ ก็เบื้องต้นคงในส่วนของตัว S ทั้ง 2 ตัวเนี่ยนะครับก็คงมี เนื้อหาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าเป็นเรื่องที่ต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็อยู่กับมัน ทุกคนทุกองค์กรนะครับ ขอสวัสดีทุกคนและขอให้โชคดีสำหรับการ manage social media แล้วก็การ manage security privacy ของข้อมูลครับ สวัสดีครับ